สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกมเอ่อ Seven Knights สอง นะคะ กับคลิปสุ่มกาชานั่นเองนะคะ เนื่องจากมีตัวละครที่แม่บ้านรอคอยมานานแสนนานแล้วแม่บ้านก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนมาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ โอเคก็สำหรับ Seven Knights สอง นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะก็แม่บ้านไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าก็พอดีมีเรื่องงามยามดีว่าตัวละครใหม่นะคะ ก็คือรินจักรพรรดินีแห่งไอชารินนะคะ มาแล้วก็คือมันเป็นตัวที่ถ้าใครได้ติดตามแม่บ้านตลอดแม่บ้านจะพูดเสมอว่าแม่บ้านชอบรินกับตัวละครเจฟนะคะ ซึ่งมันเป็นตัวตำนานบวกหรือว่าตัวแดงพลัสทั้งคู่เลย ซึ่งอ่ะตอนนี้คือรินเข้าเซิร์ฟเราแล้วนะคะเซิร์ฟ global นั่นเองก็เลยแบบ อ่างั้นก็มาทำคลิปให้ทุกคนมาลุ้นไปพร้อมกับแม่บ้านเลยละกันแม่บ้านนะสะสมไว้อยู่โดยที่มีอ่าถ้าเป็นตู้แบบแม่บ้านเรียกตู้ไข่เป็ดเนาะมีอยู่เก้าสิบรอบแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปสนใจตู้นั้นเราเอาตู้ธรรมดาก่อนละกันนะคะ ตู้นี้นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะเปิดให้ไม่ว่ามันจะการันตีหรือไม่การันตีก็ตามจะคือจะเปิดถ้าเกิดมันต้องการันตีก็ขอการันตีสักรอบนึงแล้วก็ดูว่าจะออกนางไหมถ้าไม่ออกแม่บ้านจะไปเปิดตู้ไข่ต่อนะคะ ก็โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้ว <laughs> เตรียมใจให้พร้อมนะคะทุกคนพร้อมแล้วมาลุ้นไปกับแม่บ้านนะคะขอให้ได้ตู้นี้ละกันแบบแม่บ้านจะได้เก็บแบบไข่เป็ดไปให้ตัวเจฟอะไรอย่างงี้นะคะลุ้นๆกัน มันจะแบบแดงซ่อนอีกปะเนี่ย ไอดีแม่บ้านยิ่งชอบแบบแดงๆซ่อนอยู่พี่ขออนุญาตแบบว่าสคริปต์นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวกิวลาฮาเนี่ยก็ควรเปิดนะเพราะว่ามันเอาไว้ไปลงมังกรนั่นเองนะคะ มันทองอีกแล้วทุกคน ระทึกอ่ะแบบว่าระทึก อืม ก็โอเคออกตัวฟ้าก็ยังดี ไม่รู้หรอกว่าจะต้องการันตีไหมแต่ว่ามันหล่นทุกครั้งที่กดเลยอ่ะไม่หมอค่ะไม่หมอ โอเค ฟ้าเถือกเลยนะคะไม่มีแบบแดงทรงแดงซ่อนอะไรเลย รอบนี้สงสัยดวงจะหมด มีตั๋วอยู่เท่านี้ก็เพชรน่าจะพอเปิดได้ร้อยสี่สิบรอบพอดีรอบหนึ่งอะเนาะอุ้ย อุ้ยแดงแล้วโอ้ย โอ้ยกอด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 ประตูสั่น <laughs> ไม่อยากเปิดเลยอ่ะกลัวมันจะออกตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยลุ้นทุกคนโอเคเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะพร้อมแล้วสามสองหนึ่งจะกดแล้วนะ ขอให้เป็นริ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 นของฉันจะมีดวงไหมโอ้โห ถ้าออกแบบนี้แสดงว่าได้ตัวแดงนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นแดงซ้ำนั่นเองนะคะเพราะไม่งั้นมันต้องแบบมันจะต้องแบบมีเสียงพูดมีอะไรมาก่อนเลยอะเออแม่บ้านลืมเปิดเสียงในเกมด้วยเอาจริงๆงอนแล้ว งอน ขอเปิดเสียงเพิ่มหน่อย ห่วย อันนี้ก็เปิดดังไป จงสัมผัสความมืดมิดที่เกิดใหม่อีกครั้ง อันนี้ใครน่าจะเป็นคิดปะ อ๋อ เมลคลี เมลคลีได้ไปแล้ว แง่ออกตัวแดงอะทุกคนแต่ไม่ตรงเรท แล้วก็ไม่ตรงปก ไม่ตรงตู้ ไม่ตรงอะไรทั้งนั้น <laughs> โอ้ยเมลคลี ตามมาหลอกหลอนในตู้นี้เลยเหรอ เดี๋ยวขอดูเพชรแป๊บหนึ่งนะ มีหมื่นสองใช่ไหม ถ้าเปิดนี่ก็ อ่ะ เอาอีกสักรอบแล้วกัน สักรอบ อีกสักรอบ เฮ้ย แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องเก็บไปเปิดกิวละหารด้วยดิ อืม มันก็ไม่ได้แล้วเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกิวละหารจะไม่พอ ไม่ดูดิ มันยังไม่ทันการันตีเลย อ่ะ ไปเปิดตู้ไข่เลยละกันนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอเปลี่ยนก่อน เพราะแม่บ้านจะเอารินนั่นเอง คือจะไงก็จะเอานางนะคะ เพราะว่านางมีมังกรมังกรยังไงเนาะ โอเค ก็มีเปิดได้ก็หนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ไข่อีกรอบหนึ่งก็หวังว่าจะออก ถ้าไม่ออกก็เดี๋ยวต้องครบ เก็บให้ครบการันตีอะแหละ <laughs> กดผิดตัวมาวะ ไม่ไม่ผิดใช่ปะ อุ๊ย มาแล้วทุกคน โอเค เหมือนแบบบูชายันตู้ฟ้าไปหนึ่งรอบ เอ๊ะ อ้าว ขอโทษ <laughs> ทุกคนขอโทษไม่บ้านกดผิด <laughs> ขอโทษค่ะ แบบจะดูแอนิเมชันซะหน่อยกดผิดอ่ะ เวรกรรม <laughs> ตื่นเต้นไปหน่อย โอเค เท่ากับตู้ไข่แม่บ้านมันก็จะรีแล้วนะ นี่เหลือศูนย์แล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปดูรินกันหน่อยนะคะ ได้รินมาแล้วทุกคน เย่ รินอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ อยู่นี่นี่นี่ นี่ไงริน นี่นะคะ เป็นแบบนี้นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยว เออโทษทีนะเมื่อกี้กดผิด <laughs> เลยไม่ได้ยินเสียงนางเลยอะเดี๋ยวดูนี้หน่อย เห็นไหม มันมีมังกร <laughs> ประมาณนี้ครับ โทษทีนะคะทุกคน กดตื่นเต้นเกินไปกดกดคลิกถึงที มันสกิปไอ้เมื่อกี้ไปเลย <laughs> ก็นางก็จะเป็นประมาณระยะไกลนะคะ อ่า แล้วก็มีมังกรมังกรอะไรเงี้ย คือมีแค่มีมังกรก็เอาแหละ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเคค่ะ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็ปิดลงไปนะคะ ก็จะไวๆหน่อยก็ ถ้าใครอยากได้น้องรีหรืออยากได้ตัวอะไรก็ขอให้โชคดีได้กันนะคะ แล้วก็ขอให้สนุกกับ Seven Knights สองนะคะ ถึงแม้ช่วงนี้มันจะแบบอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> แม่บ้านก็ยังเล่น Seven Knights สองของแม่บ้านไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าเล่นแบบเรียกไงก็เล่นเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้เติมอะไรหนักมากมายนะคะ เพราะว่าสู้สายเปย์ไม่ไหวจริงๆ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของแม่บ้านเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย